ออกกาลังกายแล้วเข้านาเฟสเลื่อนไปเจอโพสโพสหนึ่งแม่เพื่อนบอกว่าเกิดลูกแล้วกินอย่างดีให้น้นํานมหลายขึ้นอือยากน้ำนมหลายวะกินง่ายๆเลยกินอาหารในครบห,หมูกินให้แบบว่าให้ใจเขามีความสุขเข้ามากินอย่างซีนหมูหมากะไก่อเอียงยากกินก,กินเลยเลยเนาะอันแนวที่เขาหมาักอันนี้เขากินแล้วเขาสู้ว่ามีความสุขได้กินของหมักอู้กินอันนี้ละ โอ้มีแหงใจเด้มีแหงห่างกกยเดกินแบบนั้นไปเลยบต้องขลามเนาะเพราะว่าถ้าใจเฮามีความสุขน้ำนมเฮาจะค่อยๆคยวบจะหลายขึ้นมาเองเพราะว่าหางกายมันจะรังสารแบบที่วัดซวยในเรื่องของผลิตน้ำน,ำนำมนอะ่ะนะได้มาดียิง่งแม่ปั๊มแม,แม,แม่ให้ลูกเข้าเต้าเนาะทุกสองชั่วโมงต้องย้ำว่าทุกสองชั่วโมงนะหลงังเกิดเพื่อว่ายัางเพราะว่าหลางังเกิดหางกายเฮามันพร้อมกับ,ก,บการผลิตน้ำนมแล้ว แต่แม่บอระบายออกระบายออกบุเัิดได้ยินบ,า,บางคนบอกว่าอุ้ยแป้งนมขวรย,ยังบบแตกย้อนว่าหลังเกิดปุ๊บจะบ่ได้ให้ลูกดูดเต้าปรับหลังเกิดหางไก่เขาต้องให้ลูกดูดเต้าทันทีในหนึ่งชั่วโมงหลังเกิดเพื่อว่าอย่างลูกจะหนึ่งลูกจะได้น้ำนมคอสตูมที่ว่าเป็นวัคซีนหยดแรกให้ลูกดูดเลยออกหนอ,ออกหลายกระยาให้ลูกดูดเลยสองมันจะสวยกระตุ้น ให้ห้างกายเขาว่าเออผลิตน้ำนมออกมาให้น้ำนมไหลออกมาไหลออกมานะเพราะว่ามีคนพ้อมกินแล้วเออบางคนน่ะไปกินยาบำรุงมาร้อยแปดตอนถือพากินเห็ดหยางเพราะว่าลูกเจ้าบ่ได้ออกมาดูดเจ้ากับบได้ปั๊มกินเห็ดหยางอย่า,ยาก,กินกินอาหารบำรุงตอนหลังเกิดนี่มาสัรหารมากินรสบำรุงหลังเกิดเทศน,นอกจากกินอาหารบำรุงแล้ว เฮ็ดใจตัวเองให้มีความสุขยาสุไปคิดว่าน้ำแด็กว่าน้ำนมบบมีน้ำนมน้อยน้ำนมน้อยนมค่อยน้อยนะหัวนมปักปิ้นนู่นนี่นั่นสารพัดอันติเอาเวลาไปคิดหาว่าเฮ้าชีเฮ็ดยังไดให้น้ำนมเขาหลขึ้นเอ๊เขาปั๊มแบบไหนไปถามผู้หู้ในเรื่องของวิธีการปั๊มเขาให้ลูกดูดแบบไหนลูกดูดเขาทาเขาเต้าศึกทาบบนั่นนี่บอกเฮาไปสรรหาวิธีแบบนี้ แล้วบวกก็เขากินอาหารเฮดไห้ใจเขามีความสุขเท่านี้นะน้ำน,ำน,ำนำมเมก็เลยดีแล้วถ้าว่าเอ้ยเฮ็ดแล้วยังบบได้ยังโบหลายถามผู้ฮู้คือมาถามแม่เป้าได้เลยแม่เป้าก็จะชอบถามละเอียดแบบจิ้มเลยว่าปั้มแบบใดกินอีหยงแน่อีหยงจังซี่แมเป้าจะถามละเอียดเลยสาหรับแม่ใดที่ทักมาถามปัญหาเรื่องน้ำน,ำน,ำนำมนะแมเป้าเพราะว่าอ,อย่างแม่เป้าสิได้แนะนําตาม วิธีที่เจ้าปั้มและชีวิตรประจํำวันของเจ้าให้ถูกต้องอาแม่ใดมีปัญหาหลังเกิดปัญหาน้นํานมถักมาเลยเนาะ